พี่หมีจ๊ะ หลานเราจะอายุครบ7 ขวบแล้วนะ ต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วใช่ไหมเนี่ย น้องเจ้ยมีคำถาม
พี่หมีมีคำตอบ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆ จากพี่หมีและน้องเจ้ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทั้ง YouTube และ Facebook นะจ๊ะ พี่หมีจ๊ะ หลานเราจะอายุครบ7 ขวบแล้วนะ ต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วน้องเจ้ย กฎหมายระบุว่าผู้มีสัญชาติไทยซึ่งมีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์ และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน เด็กก็ต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะ ภายใน 60 วันนับตั้งแต่วันที่อายุครบ 7 ปีบริบูรณ์นะน้องเจ้ย
แล้วถ้าเหลืออีกแค่วันเดียวจะอายุ7 ปีเต็มละพี่หมี ไปทำก่อนได้ไหม
ยังทำบัตรไม่ได้นะน้องเจ้ย ยังไงก็ต้องรอให้ครบ 7 ปีบริบูรณ์นะจ๊ะ
ไปทำที่ไหนหรอพี่หมี ต้องเป็นสำนักทะเบียนที่มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือเปล่า
ไม่จ้าน้องเจ้ย การทำบัตรประจำตัวประชาชนสามารถทำได้ทุกสำนักทะเบียนทั่วประเทศ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย เพราะทุกวันนี้เขาเชื่อมโยงด้วยระบบออนไลน์หมดแล้ว
แล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะพี่หมี
เอกสารที่ต้องใช้ก็มีสูติบัตรนะน้องเจ้ย ถ้าไม่มีสูติบัตรเราก็ยื่นเอกสารที่ทางราชการออกให้ เช่น สำเนาทะเบียนนักเรียน ใบสุทธิ ประกาศนียบัตร หรือหนังสือเดินทางประมาณนี้แหละน้องเจ้ย
แล้วต้องให้ใครพาไป ต้องให้เฉพาะพ่อกับแม่ของหลานพาไปหรือเปล่า
คนที่จะต้องพาเด็กไป หรือคนที่จะต้องไปยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรก กรณีเด็กอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์ก็คือพ่อ หรือแม่ หรือผู้ปกครอง หรือบุคคลที่รับดูแลเด็กอยู่ ก็ต้องพาเด็กไปนะ แล้วก็ต้องเอาบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองไปด้วยนะน้องเจ้ย
อ๋อ ว่าแต่ขั้นตอนยุ่งยากไหมเนี่ย ต้องรอเป็นชั่วโมงหรือเปล่า
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยน้องเจ้ย เดี๋ยวพี่หมีจะอธิบายให้ฟังนะ สมมุติเราพาเด็กไปทำบัตรที่สำนักทะเบียน เราก็เข้าไปกดบัตรคิว เลือกงานบัตรประจำตัวประชาชน แล้วเราก็ยื่นเอกสารสูติบัตร แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของคนที่พาเด็กไป แต่ถ้าเด็กหรือพ่อแม่เด็กเคยเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุล แล้วเรามีเอกสารก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูประกอบก็ได้ จากนั้นก็รอเรียกชื่อตามลำดับคิว พอเจ้าหน้าที่เรียกชื่อแล้ว เขาก็จะตรวจสอบเอกสารกับฐานข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นเขาก็จะให้สแกนลายนิ้วมือ นิ้วโป้งขวา และซ้ายของเด็ก และก็ให้ถ่ายรูปทำบัตร เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราลงลายมือชื่อในคำขอมีบัตร แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะดำเนินการต่อของเขาเองแหละ เราก็นั่งรอเขาผลิตบัตร พอบัตรผลิตเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้เด็กสแกนนิ้วชี้ขวาและนิ้วชี้ซ้ายนะ พอสแกนนิ้วเสร็จก็เป็นอันเรียบร้อย รับบัตรกลับบ้านได้ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะน้องเจ้ย รวมทุกขั้นตอนก็น่าจะประมาณ 15 นาทีนะ แต่ไม่รวมเวลารอคิวนะ ถ้าคนมาใช้บริการไม่เยอะก็น่าจะประมาณนี้แหละน้องเจ้ย
อ๋อ ก็เร็วนะพี่หมี แล้วเด็กที่อายุครบ 7 ปีที่ต้องมีบัตรในปีเนี้ย มีจำนวนเยอะหรือเปล่าเนี่ย
เฉพาะปี 2564 มีเด็กอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์ทั้งประเทศก็ 732,626 คนเลยนะน้องเจ้ย
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าใครฟังไม่ทันก็กดดูคลิปอีกรอบ หรือดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยจ้า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆ จากพี่หมีและน้องเจ้ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทั้ง YouTube และ Facebook นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับพี่หมีและน้องเจ้ยด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องเจ้ยจะไปถามพี่หมีให้นะคะ อีอี